สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับพืชรุกรานต่างถิ่นในสวนปาล์มโดยการนำเสนอเกี่ยวกับพืชที่มีผลกระทบต่อการปลูกปาล์มน้ำมัน พืชรุกรานต่างถิ่นคืออะไรพืชรุกรานต่างถิ่น invasive alien plants หมายถึงพืชที่ไม่ใช่พืชพื้นเมืองหรือพืชท้องถิ่นของพื้นที่นั้นๆแต่ถูกนำเข้ามาหรือแพร่กระจายเข้ามาในพื้นที่ใหม่โดยมนุษย์หรือกระบวนการทรมชาติพืชเหล่านี้มักจะแข่งขันกับพืชพื้นเมืองในการแย่งชิงทรัพยากรเช่นน้ำแสงแดดและธาตุอาหารส่งผลให้พืชพื้นเมืองแอ่นลงหรือลดจำนวนลงซึ่งสามารถทำลายความสมดุลของระบบนิเวศเดิมได้ ลักษณะของพืชรุกรานต่างถิ่นลักษณะที่พบบ่อยในพืชรุกรานต่างถิ่น 1. การแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว 2. ความทนทานต่อสภาพแวดล้อม 3. การขาดศัตรูธรรมชาติ 4. การแย่งชิงทรัพยากรจากพืชพื้นเมือง พืชรุกรานต่างถิ่นในสวนปาล์มพืชรุกรานต่างถิ่นในสวนปาล์มน้ำมันมักจะแข่งขันกับปาล์มน้ำมันในการแย่งชิงทรัพยากรเช่นน้ำแสงแดดและธาตุอาหารทำให้ปาล์มน้ำมันเจริญเติบโตได้ยากขึ้นพืชรุกรานเหล่านี้มักแพร่กระจายอย่างรวดเร็วและยากต่อการควบคุม ตัวอย่างพืชรุกรานต่างถิ่นในสวนปาล์มโดยพืชรุกรานต่างถิ่นที่พบได้บ่อยในสวนปาล์มน้ำมันได้แก่ 1. ไมยราพยักษ์ 2. มังเคร 3. สาบเสือ 4. หญ้าคา